ทำไมผมถึงชอบ M16 รุ่นนี้ และ M16 รุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ โดย M16 เวอร์ชันนี้เนี่ยเราเรียกว่า colt lmg นะครับ หรือ Colt Light Machine Gun นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันคือ M16 เวอร์ชันปรับปรุงขึ้นมานะครับ ให้มีกลไกการยิงนะครับ เป็นรูปแบบของปืนกลเบานะครับ โดยเราจะเห็นได้นะครับในส่วนของปลายปืนนะครับ จะมีการเสริมให้มีความหนากว่า M16 เวอร์ชันทั่วไปนะครับ ที่สำคัญยังถูกออกแบบให้สามารถใช้กับตลับแบบ drum magazine หนึ่งร้อย นัดได้นะครับ และจะมีในส่วนของ hand grip ที่สามารถทำการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีขาตั้งนะครับ จุดประสงค์ของ colt lmg เนี่ยก็คือต้องการผลิตปืนกลเบานะครับ ที่จะช่วยเสริมสร้างอำนาจการยิงให้กับหน่วยทหารได้นะครับ โดยอาศัยคุณสมบัติของ M16 นั่นเอง และแน่นอนว่าประเทศจีนก็เคยก๊อปปี้นะครับ เป็น Norinco ซี เอส แอล เอ็ม สิบเอ็ด ด้วย